น่าเป็นคนคุยเลย น่าไม่มั่วนะ
เดี๋ยวว่าจะไปฟ้องที่เอียดเดี๋ยวไปตามดูคดี ผู้ต้องหา ชุดนี้ก็คงสืบสวนให้ทางนี้ต่อนะ เดี๋ยวไปดูทาง
เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยว ร้อยเวรจะไปผม
มีปกติบางที่ โอ้จังหวะไม่ผมเรียกไม่ใช่ตีโผล่ผมเที่ยวโอ้โหเย่แบบนี้มันไม่บอกเราไงมันบอกมันถืออย่างเดียวไอ้
มันถูกไปไว้ได้
ถูกมัดครับ
วันนี้เองเหรอ
จริงๆอ่ะตกกันที่ซ้ำบนลงที่ซ้ำกระทืบ
กระ
ทืบเสียครั้งนะครับ ครับผม
ให้ตัวในรถของเขาไป
โอ๊ตนะครับ
โห
โม่ครับ
จุดไปเพราะอะไร
จุดเป้าเลยครับ
ไปแจ็คมาบอกให้
ไม่
ไม่ได้ใช้ไม้ได้
ไม่ได้
ใช้กำปั้นเนี่ย
กำปั้น
มัดนักกันนะ คดีนี้นะครับจนทราบตัวผู้ต้องสงสัย ก็คือนายนรินทร์ชูทอง อายุ 36 ปีอยู่บ้านเลขที่ 146 หมู่ 1 ตำบล ตะแพนอำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง เจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงได้ เชิญตัวมาซักถามในรายละเอียดผู้ต้องหาจึงให้การรับสารภาพว่าเหตุผลที่ทำร้ายร่างกายเนื่องจากผู้ตายได้ติดเงิน ผู้ต้องหานะครับแล้วก็มีการทวงถามกัน แล้วก็ผู้ตายยังไม่ให้ เกิดความเครียดแค้นจึงชกต่อยทำร้ายในที่เกิดเหตุ
ครับ
ดังที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับในเบื้องต้นก็ พนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการตามกฎหมายก็คือแจ้งข้อหา ผู้ต้องหานะครับแล้วก็ให้ พนักงานสอบสวนนำตัวไปนำชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ครับ
ในชั้นสอบสวนผู้ต้องหาการรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาครับ
ครับตอนนี้ตั้งข้อหาอะไรครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและก็วางเพลิง
ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะน้ำดื่มสิงเก็บคุณค่าดีๆจากแร่ธาตุในน้ำเปล่าไม่ให้หายไป ดื่มดูจะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด